สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง jaoyakyun นะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป รบกวนติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ